สำหรับเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ตำรวจภูธรภาค ห้า โดยพลตำรวจโทกิตราพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ได้กำชับและสั่งการในการดูแลพี่น้องประชาชน ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้กำหนดมาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้พี่น้องประชาชน เดินทางท่องเที่ยวปลอดภัย อุ่นใจ ตำรวจพร้อมดูแล สอง มาตรการในการลดอุบัติเหตุทางถนน ขับขี่มีวินัยไม่ประมาท มีน้ำใจเพื่อนร่วมทาง สาม มาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยจากอาชญากรรมต่างๆ สี่ การเฝ้าระวัง สกัดกั้นสิ่งของผิดกฎหมายตามเส้นทางต่างๆ โดยได้ระดมกำลังเจ้าที่ตำรวจทุกฝ่ายทุกสายงาน ลงปฏิบัติภาคพื้นที่ตลอดห้วงสงกรานต์เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เฉลิมฉลองด้วยความปลอดภัย อุ่นใจ ไร้เหตุ ทั้งนี้ท่านสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสาร แจ้งเหตุ หรือขอความช่วยเหลือเพื่อเป็นส่วนร่วมในการป้องกัน ผ่าน หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความห่วงใยจากตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน